สวัสดีครับอยู่กับ channel สวัสดีครับอยู่กับ channel แจ็คฟุตบอลนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ในเซิร์ฟที่ชื่อว่า Shark Bite นะครับเป็นเกมที่ต้อง แบบจะเป็นเรือแล้วก็จะมีฉลามมากัดเราต้องฆ่าฉลามให้ได้นะครับหรือว่าอยู่รอดนะครับเรื่องนี้เรามาเล่นกับเพื่อนนะครับชื่อว่า AY แฮมไทยถ้าใครจำได้ในคลิป ROV นะครับ คนนี้ครับคนนี้ที่อยู่หน้าผมเขาชื่อว่า A by Ham TH นะครับดังนั้นเขาเล่นกับผมในเกม RV แล้วเขามาเล่นกับผมในเกม Roblox ในด่าน Shark Bite อีก ผมจะเชิญเขามา skill การขับเรือ โอเคครับเราเชิญเพื่อนมาเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์เปล่าก็ขอให้อย่าติดแล้วกัน หวังว่าเวลาทำคลิปไปภาพมันจะชัดนะ เวลาผมทำคลิปภาพมันจะชัดแต่เวลาลงคลิปทุกทีภาพมันชอบไม่ชัด เพราะผมอัดในโทรศัพท์ครับนี่ครับถึงแล้วใครจะเป็นคนขับเรือ ให้เพื่อนขับเลยให้เพื่อนขับเรือ ขับดีนะเพื่อน ปืนมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ shark จำไม่ได้แล้วใครเป็น shark ผมว่า มันจะมีกระสุนไม่จำกัดเลยทุกคน เป็นทันสุดมาก็ยิงไง เป้าอยู่ตรงนี้ ใครวะเนี่ยอ๋อปืนเดี๋ยวเตรียมยิงแล้ว เลย เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้มันเกือบตายแล้ว เอาเพื่อน เพื่อนทำอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาเพื่อนลงน้ำเหรอ ไปเล่นเป็ด รอชัยชนะกัน เขาไอ้มองก็จะเป็นอย่างนี้ ว่าจะยิงใคร ยิงรัวๆเลยเผื่อมีฟุกโดน ใช้เป็นคิว ตีดีดีตีชนะแล้วทุกคน เฮ้ยคนรอดมีฟาดานไอบาแฮมไทย เฮ้ยคนรอดน้อยเหมือนกันเนี่ย เรื่องขึ้นนี้จะสวยมาก วู้ฮู้ ได้เฉย สวยพี่สวย เป็นไงเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจำไม่ได้เฮ้ยคนนี้มันเกมอยู่รอดที่แล้ว เชิญเพื่อนก่อนเชิญเข้ากล่อง ช่างมาเลย เราเป็ดเดี๋ยวเป็ดเราเป็ด เรือเป็ดนี่เขาฮิตกันนะ ดักกี้โบ๊ทหรือชื่อไงวันเรือเป็ด กาบกาบกาบ ผมยังใช้ skin กากอยู่เลยอ้าว ตกน้ำก่อน ตกน้ำก่อนอีกโอ้โห โหไม่น่าตกน้ำเลยทุกคน ขึ้นเรือก่อนตกน้ำ เอาเพื่อนแม่นหนีเราแล้ว โอ้โหตายถึงซาร่า เกมนี้เราเป็นสายบัวกัน เผลอลงน้ำ
มีพัสดุมา
อ้าว วาย เผลอลงก่อนให้ตายเดซาร่า ทำไมฟารานตายอะ ไฟ15กี้เราพลาดเราไปลงก็เป็นสายบูเลย เอาใหม่ ตาหน้าเอาใหม่อะทุกคนเอาใหม่ เขาเรียกว่า Catcher Gamer ชัวร์ ต้องก่อนที่เราจะกระโดดเราก็ต้องคิดแยกแยะทุกคน เช่นผมตายที่แล้วกระโดดไปพร่ำเพรื่อ กระโดดไปมั่วๆกลายเป็นตกจากเรือเฉยเดี๋ยวเอาใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่ ครับ เราก็จะพาทัวร์ด่านนะครับด่านก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมเดี๋ยวคลิปมันจะเดี๋ยวผู้ชมจะไม่อยาก ขี้เกียจรอกันเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกเลยเอาเพื่อนผมก็ตายแล้วนี่ ครับทุกคนเรากลับมาต่อกันนะตอนนี้ชัก ตายแล้วนะครับ ตอนนี้คนรอดก็มีหน้าตาของผู้รอดนะครับ3คนนี้ แต่ผมไม่รอดว่าผมเผลอไปกระโดดลงเรือไปบู๊กับมันก่อน เกมต่อไปครับผมจะเอาเรือเป็ดเหมือนเดิมแก้ตัว การแก้เกมที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ฉันเป็นนะเว้ย เฮ้ยเพื่อนเราเป็น โอ้ยก้อยเพื่อนเราเป็น
ลงไปหาลูกชายดีกว่า
เพื่อนเราเป็น
แว่นใครมาส่งของ
เฮ้ย
เพื่อนเราเป็น
มีของพี่อ่ะ
เพื่อนเราเป็นนะเนี่ยครับทุกคน
ไม่รู้เชียงรายอะไรไม่รู้
ทำประวัน
มันจะวาง
ครับทุกคน ถ้าได้ยินเสียงน้องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ครั้งนี้เราต้องเจอเพื่อนเราเองนะครับ เราต้องเจอเพื่อนกันเองนะครับ เอาลงอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ย เอาละ โอเคเราขึ้นได้เราตอนนี้เรากลับมาขึ้นได้นะครับ นี่ชาร์กมาแล้วนะครับ
อ๋อ
โหเรือเป็ดนี้มันดีเลย แรงทันใจ แรงมากเรือเกือบล่มเลยขับทีเดียว ให้ตายเถอะซาร่า นี่บอก ผมก็ได้ไม่ได้เซียนมาก ถามว่าแค่ง่ายมากก็แค่เลื่อนตรงปุ่มที่มันเอาไว้เดินแล้วพวกนี้ แล้วกดปุ่มนี้กดอย่างเงี้ย กดเปลี่ยนกดเปลี่ยนไปเลย ที่ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ผมลืมบอกชื่อผมชื่อว่าเจ็คกี้2020นะครับ มันขับชิวๆเลยวะ ตอนนี้เพื่อนเราใกล้ตายแล้ว โอ้ขับไม่ดูเลย เฮ้ยเรือไม่ล่ม ถ้าลองขับมันมุมคนขับมาไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ยิง มันอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนเราที่มันเพื่อนนี่ไปหาเลย สนามไม่ใหญ่เกินไปอ่ะโอ้โห ตายรัวๆเลย เขาเนี่ยซิปก็ได้ โอ้ย ทำไมมันขับยากจัง เฮ้ยมีเรือเพื่อนช่วยด้วย ข้าอยู่คนเดียวขอไปด้วย โอ้มันขึ้นมาคน ยิงแล้วเล่นดิ มีตัวอะไรอยู่ โหความจนได้ เฮ้ยไม่ความเรือเป็ดเป็นเรือที่สมบูรณ์ ความมาเนี่ยครับมันไม่ได้หรอก ในสถานการณ์เรือเป็ดหมดเลยนะตุ๊กตาลมลุกอะ6 5เราไปบูแม่งเลย4 3 2 1
เขากำลังอัดอยู่
ได้ยินเสียงภายนอกมาต้องขอโทษด้วยนะครับ รอดอะครับ รอด4คน เกมนี้มันไม่ค่อยมีบทบาทเลยครับแต่ก็จะเล่น คลิปหน้า Roblox ก็ได้เพราะ Roblox มันเป็นเกมที่มีหลายเซิร์ฟนะครับ ช่วงนี้ cast เกมเพราะช่วงนี้อยู่บ้านเอาไปข้างนอกไม่ได้ ต้องเข้าสู่ช่วงแจ็ค cast เกมเมอร์กันไม่ใช่แจ็คฟุตบอล
อืม
แต่คลิปนี้ไม่ใช่ cast เกมเล่นๆนะครับ เราเชิญเพื่อนใหม่ครั้งหนึ่ง ไหนวะ เอาเพื่อนเราไปไหนวะ เอาเพื่อนเราออกไปเฉยใช่ไหมมันไป เราเล่นได้เพื่อนเราออกไป จอย ใครมันฆ่าวะ ผมไปอยู่คนอื่นละ ขอขับเลยเพื่อน โอเคไม่ได้ขับใช่ไหม เล่นตอนนี้ตลอดทางแล้วนะทุกคนไม่ไหวแล้วอ๋อแล้วผม ไม่มีปืนด้วย เพื่อนเรามันดันออกให้ตายเถอะ คลิปนี้ใครดูอาชีพมันเบื่อหน่อย ซิมอน <laughs> อะไรวะซิมูน ผมว่าอันนี้มันน่าเบื่อทุกคน งั้นก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งและกดติดตามช่อง channel แจ็คฟุตบอลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย